เดี๋ยว ว้าว M22 ฮะ เสียงเกมเป็นไงเบาลงไหม คิดว่า ไม่น่าใช่แล้ว
มีคนเล่น BT5 in 6.7
6.7 เหรอ ก็ได้ไม่เป็นไรไม่ถือหา เพราะผมก็ 6.7 เหมือนกันฮะ
ผมมาช้าไปปะครับ
ตื่นแล้วเหรอ
สวัสดีตอนเช้าครับ
<laughs> สวัสดีตอนเช้าทุกคนเลยนะ
ดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่มิเทีย
ตอนนี้เราอยู่มิเทีย โอเคฮะ
เรื่องปกติที่จะมี BT5 INVR 6.7
เรื่องปกติเหรอ โอ้ยไม่ได้ไปตั้งค่าไอ้นั่นน่ะ อะไรนะ เมาส์กลางแล้วบอกตำแหน่งศัตรูอ่ะ ไม่ได้ตั้งเลย ตั้งทันไหมเนี่ย ทันอยู่มั้ง ถอยหลังก่อน มันตั้งยังไงนะ
BT5 ในเรท 11.7 ยังมีเลย
ตั้ง mark ตำแหน่งให้เพื่อนตั้งยังไงนะ ผมไป reset ไปแล้ว
ถอยหลังไวจังครับ
เรื่องถอยหลังบอกก่อนฮะไวฮะ <laughs> ต้นไม้ยังเอาผมไม่อยู่ เอ้าสวัสดีทอมมี่โบ บอกตั้งค่าอันนั้นหน่อยดี จำไม่ได้แล้วอ่ะ ตั้งค่าที่คลิกบอกเพื่อนได้ ขอบคุณนะครับ ลุยต่อ วันนั้นพี่ท็อปอีโวอยู่ในเหตุการณ์นะ ผมไปกด reset ทุกอย่าง บันเทิงเลยอ่ะ <laughs> reset หมดเลยนะ โอ้ย หัวจะปวด กดปิดชีวิตเปลี่ยนเลยฮะ ในเหตุการณ์นั้น
ยาบาแฮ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 
<laughs> สวัสดีสิวัตรแน่เรานี่นะ
ตูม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 
ตูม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 
เกม World of Tanks หรอครับ
โอ้ ไม่ใช่ฮะ War Thunder จ้า War Thunder นะ
ที่ผมเจอสตูมไทเกอร์
โหจริงดิเจอได้ไง แย่แล้ว
ระวังด้วยผมระเบิดแล้ว
<laughs> โอเคฮะอุ๊ย เสียงปืนน่ากลัวจังเลย A10
ดีครับผม
ดีครับผม
ถังแก๊สแน่นี้
แท็กขาดสองข้างเลย
พอดีผมเพิ่งตื่น แอดปอนครับเสียจุยแบตหมดก่อน
หมอนี่ เสียจุยด้วยนะฮะแบตหมดเสีย <laughs> แบตหมดก่อน ถังแก๊สมาส่งแล้วจ้าใครถังแก๊สจ้า M109 คันนั้นหรือเปล่าสั่งแก๊สเจอกันวัยรุ่น
วาบกันเลย
อืม
ดีไอ
ดีครับนั่นฟ้าไม่สงบเลยอ่ะ มีสองลำนะนั่นน่ะ
@3645788547 8หาเบ็ดไม่ใหม่น่าจะมียางนะเมื่อทู
ไม่ใช่ War of Tank นะจ๊ะอันนี้ War Thunder นะพี่
ดีครับผม
คนเมื่อกี้ ดีครับผมเหมาะสมครับท่านดีครับ
ตูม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 
ตูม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 
อบรมวันที่2ฮะ
อบรมวันที่สอง สนุกเลยนะ อบรม วันที่สอง
Drop all bomb ตั้งค่าตรงไหนอะครับ
อ่า
ต้องใช้ระเบิด 3,000 ปอนด์ 2 ลูกอลังการงานสร้าง
อลังการงานสร้าง
สอบวันที่2เดือนหน้า
โอ้ทำไมนานจังอันนี้ไป
รักพี่นะจุ๊บจุ๊บ
<laughs> ถังแก๊สหมด
ถังแก๊สหมดเติมที่ไหนครับ
เติมที่ลานบินข้างหน้าเลยฮะ จะถึงแล้วนะ ลดความเร็วก่อน ถังแก๊สหมด วางไปแวะปตทเอ้ยไม่ไม่ไม่เราไม่แวะปตทไม่ไม่ไม่แวะกันหน่อยก็ได้ปตท
ดีดตัวให้ชมหน่อยครับ55
<laughs> มันไม่มีดีดตัวนะ
5,000 ปอนด์ระเบิดได้ทุกรถถัง อบรม 6 โมงเช้าถึงเที่ยง
อันนี้เป็นขับขี่ของอะไรอะ M2C
ระเบิด
ไม่หรอกนะเรา ชั่วโมงบินสูงแหม
รถยนต์
รถยนต์อ๋อ ต้อง5 วันเลยนะรถยนต์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบไปแตะเมาส์ซะได้มือ <laughs> มือนี่อยู่ไม่สุขเลยเริ่มกดตัวซี รถยนต์นะหลายวันนะ5 วันอะ สู้ๆฮะ
รถยนต์ผมทำงานวัน
ทำงานวัน ถังแก๊สกำลังไป5,000 ปอนด์ในทุกคันอยากได้อยู่เหมือนกันนะคาลำนี้มันบรรทุกไม่ได้นะ
รถยนต์ผมทำ2 วัน
เฮ้ย มันต้องผ่านอบรม15 ชั่วโมง2 วันทำไปได้ยังไงเองมันสุดยอด
ผมทำไม่ถึง5 วัน
จริงดิ ทำที่ไหนอะ
รอพี่อย.4ผมจะบอนไปกับพี่ ดีครับ
บิน
จริงครับ
โอเค
บินดอกจัน
มามามา ฉันมาแล้ว ถังแก๊สมาส่งอีกสองลูก มันซอยเอ้ย
บันไซ
<laughs> ยังไม่มันไซนะ
ปั้นเครื่องบินหรอครับ
เปล่าครับรถถังนี่แหละ
ผมไปทำที่สอนขับรถครับ
อ๋อไวนะ
เสีย 4,000
setting ระเบิดต่อหน้าถังแก๊ส1,000 ปอนด์ รวมกันก็1,000 ปอนด์พอดีนะลูกละ500เสียกี่บาทนะ4,000โอ้ สองลูกอิ่มๆตอนนี้โดนยึดไปแล้วนะบีอ่ะ เราจะกำลังจะแพ้ จากที่เรานำมาตั้งนาน
แต่มันคุ้มพี่
ไปเลย
ครูสอนดีมาก
อ๋อเข้าใจอยู่เข้าใจอยู่ ผมก็ไปมาเหมือนกัน แต่ของผมมัน3 วัน Mark ได้ไหมเหรออยู่บนเครื่องบิน mark ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ <laughs> อยู่บนเครื่องบิน mark ไม่ได้แต่เห็นอยู่ว่าสามคันกำลังวิ่งตรงไป
ทำไมพี่ไม่ลองอุสละครับ ของผมมันขับรถเป็นแล้วไงพี่
อ๋อโอเคไม่ต้องไปเรียนหรอกถ้าขับรถไปแล้วอ่ะ เขามีจะพูด เขามีปรับ
ผมแค่ไปทำเอาใบขับขี่
อืม
มาแล้ว
<laughs>
เน่าใน
เน่าในฮะ เฮ้ย เน่าใน ไอเอคันนี้มันซุ่มอยู่
นั้นไง
นั่นไง ทำไมลง เน่าในโดนหมดเลยนะ เน่าใน
หลบแบบดิจิตอล
เรียบร้อย กินนิ่ม
เครื่องเกราะหน้า
ๆหลบแบบดิจิตอล
หนา
ไทเกอร์ก็ไทเกอร์เหอะ
กระโดดตามไง
โดนนั้นเน้นๆเข้าไปฮะ
แนะนำเติมพรีเมียม 180 วัน
คิงไทเกอร์ว่าไงไทเกอร์สองหรือเปล่าวะ โอ้
มันลงราคาเหลือ 700 บาท
แนะนำพี่โอ้จะแล้วเหรอ
M4 รุ่นเข็ง
<laughs>
นั่นแพนเทอร์
เอ้าเหรอโห ฉันพูดผิดแล้วเนี่ย เดาผิดไม่ได้เดาก็เดานั่นแหละ